สนับสนุนโดย นาโนแพช
Thai Cute Girl Series เริ่มต้นจากการริเริ่มของพี่เจจาก Thai Cute Girl เนื่องจากเขาได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของสาวๆที่ปรากฏอยู่ใน ไอ จี Thai Cute Girl ซึ่งเรื่องราวของสาวๆเหล่านั้นมีมุมมองชีวิตที่เสมือนจริงผ่าน ไอ จี ซึ่งในเบื้องหน้าของ Instagram นั้นทุกคนเหมือนว่าจะมีความสุข ทุกคนต้องการที่จะให้ทุกคนเห็นถึงภาพความสวยงามของแต่ละคน แต่จริงๆแล้วในเบื้องหลัง ใครจะรู้ไหมว่ากว่าชีวิตที่เขาจะสวยงามขนาดนี้ เธอผ่านอะไรมามั่ง จึงเป็นความคิดที่ที่เจได้รวบรวมและได้ประกาศลงใน ไอ จี Thai Cute Girl วันที่ สี่ กรกฎาคมปีที่แล้ว หลังจากประกาศการตามหาทีมงานหนังสั้นที่มีความทุ่มเทและได้รับรางวัลระดับประเทศมาก่อน เราได้มีการรับสมัครทางอีเมลมามากกว่าร้อยทีม เราจึงได้มีการคัดสรรทีมเหล่านั้นมาทั้งหมด สิบสอง ทีม เพื่อปรับทั้งสองทีมนั้นให้เป็นฝั่ง A กับฝั่ง B ตัวละครของเรานั้นมีทั้งหมดอยู่ หก character หรือ หก เรื่องนะครับ เรื่องแรกแพรพลอย เรื่องที่สองเป็นดาว เรื่องที่สามอีฟฮิปสเตอร์ เรื่องที่สี่ซินดี้ เรื่องที่ห้า HISO ส่วนเรื่องที่หกนั้นเป็นเรื่องตอนจบ ทั้งหมดก็มารวมตัวกันที่ ซี ดี ซี วันนั้น และได้จับฉลากแบ่งทีมและก็แบ่งรับเรื่องไปโดยที่ไม่มีทีมไหนสามารถเลือกเรื่องได้ตามอำเภอใจ หลังจากนั้นไม่เกิน สาม เดือน โปรเจกต์นี้ก็ถูกถ่ายทำเป็นที่เรียบร้อย เรื่องแรกทีม A แพรพลอย ทีม A เราได้ทีมจากมหาลัยสารคาม ซึ่งเป็นทีมจากอีสานทีมเดียวเท่านั้นเข้ามาทำหนังเรื่องนี้ ซึ่งแพรพลอยในเรื่องทีม A นั้นนำแสดงโดยน้องฉัตร และก็มีดาราที่มีมากฝีมือและมีชื่อเสียงมาร่วมให้เกียรติในหนังเรื่องนี้ก็คือคุณเอทักษิณ ส่วนทีม B นั้นเราได้ทีมที่มีประสบการณ์ทำหนังในระดับรางวัลในกรุงเทพจากมหาลัยรังสิตมาทำหนังเรื่องแพรพลอยทีม B ให้นำแสดงโดย ดาวรุ่งดวงใหม่ของ Instagram Thai Cute Girl คือน้องใบเตย ทั้งสองเรื่องนั้นมีโครงเรื่องเดียวกัน แต่ผ่านมุมมองของผู้กำกับมีความแตกต่างกัน ภายใต้คอนเซ็ปต์ เธอไม่รู้หรอกว่ากว่าฉันจะได้อะไรมาแบบนี้ ฉันผ่านอะไรมามั่ง แพรพลอยเป็นชาวขอนแก่น เป็นเด็กขอนแก่น เติบโตในสังคมชั้นสูงในขอนแก่น ถูกเลี้ยงดูมาในแวดวงสังคมหน้ากากตั้งแต่เด็ก จุดพลิกผันคือตอนม สี่ พ่อซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวประสบปัญหาทางธุรกิจจนถึงขั้นล้มละลาย แต่ครอบครัวของเธอก็ไม่ยอมรับความจริง ต้องประคองครอบครัวไปท่ามกลางความยากลำบาก จบม หก แพรพลอยย้ายเข้ามาในกรุงเทพ ด้วยกับการแอบคบกับหนุ่มนักธุรกิจใหญ่เจ้าของธุรกิจสื่อบันเทิง ชื่อดังที่นิยมเลี้ยงเด็กสาวสวยต่างจังหวัด คือเลี้ยงแบบลับๆ และคอยแอบปั้นนั่นเอง แพรพลอยจึงเริ่มเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่นั้น แพรพลอยเป็นเด็กสาวมั่นใจตัวเองสูง มีความทะเยอทะยานสูง แถมไม่พอเธอเก่งด้านโซเชียล เล่น ไอ จี ตั้งแต่ยุคแรกๆ สามารถปั้น follower ได้รวดเร็วและเยอะมากจากไลฟ์สไตล์ใช้ชีวิตดี หรู ใช้ของแบรนด์เนม ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อย แต่เบื้องหลังคือ เธอต้องอยู่กับคนที่เลี้ยงเธอคือคุณพจน์ และคนนั้นเองคือคนปั้นเธอ แต่ในมุมมองอีกมุมมองหนึ่ง แพรพลอยเป็นคนกตัญญูกับพ่อแม่มาก ทุกเดือนจะแอบเก็บเงินที่คอยอ้อนขอคนที่เลี้ยงเธอมาแบ่งดูแล จากค่าใช้จ่ายทั้งหมดของครอบครัว จนวันหนึ่งที่เธอได้มาถึงจุดสุดยอดของชีวิต เธอได้ซื้อบ้านมูลค่ากว่าสิบล้าน ให้พ่อแม่ย้ายมาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพ มีบริษัทสินค้าแบรนด์ของตัวเอง ดังนั้น แพรพลอยคนนี้จึงไม่ใช่แพรพลอยคนเดิมอีกต่อไปแล้ว เป็นแพรพลอยที่เติบโตเข้มแข็ง ยืนอยู่บนสังคม ชั้นสูงได้อย่างไม่อายใคร มีเงินของตัวเองที่พร้อมที่จะให้ความสะดวกสบายกับครอบครัวได้ด้วยตัวเอง เธอจึงมีบุคลิกสวยเลิศเชิดหยิ่งเพราะ เธอไม่รู้หรอกว่ากว่าฉันจะได้อะไรมาแบบนี้ ฉันผ่านอะไรมามั่ง
เราอะชื่อแนนซี่นะ อะไรที่คิดเอาไว้อะจะได้ตามต้องการทุกอย่างแหละ
กูจะคบกับใครมันเป็นเรื่องของกูมึงเสือกอะไร
คุณไม่รู้หรอกว่าตัวคุณเองอะมีค่ามากแค่ไหน
เลิกยุ่งกับกูสักที
ฉันอยากจะเห็นเธอทั้งสอง ร่วมรักกัน
ซีรีส์ที่สอง เป็นดาว เป็นดาว เป็นสาวสวยดาวรุ่งมาจากเชียงใหม่ ประกวดได้รับรางวัลชนะเลิศ ของช่องทีวีอันดับหนึ่งในเมืองไทย จากที่ต้องอยู่ ที่เชียงใหม่กับคุณยาย เลยย้ายเข้ามาอยู่กรุงเทพเพราะ ต้อง ใช้ชีวิตในการเป็นดาราในกรุงเทพ ถนนสายดวงดาวนั้นไม่เป็นไปอย่างที่เธอคาดคิด เธอเองก็ไม่ต่างกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการรักแท้เหมือนเช่นวัยรุ่นทั่วไป แต่แล้ว เธอก็ได้มาพบกับจอห์น หนุ่มคนเดียวกันที่ คบอยู่กับแพรพลอยมาก่อน ความเจ้าชู้และความทะเยอทะยานอยากมีชื่อเสียงของจอห์น ทำให้ อยากได้เป็นดาวมาเป็น คู่ควง นั่นจึงทำให้เป็นต้นเหตุของเป็นดาวและแพรพลอย กลายมาเป็นรักแบบแย่งชิง ส่วนเป็นดาวเอง เมื่อรู้แล้วว่าจอห์นไม่ได้จริงใจกับเธอ ก็มีหนุ่มอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตชื่อแอนดรูในทีม A ส่วนทีม B เราใช้ชื่อว่า เทเลอร์ ดังนั้นในทีม B จะเห็นว่า จะเป็นเรื่องราวของเป็นดาวกับเทเลอร์เป็นหลัก แอนดรูหรือเทเลอร์เองก็เป็นดาราทั้งในจอและชีวิตจริงของเป็นดาว ที่แสดงให้เห็นว่า รักเป็นดาวและทุ่มเทกับเธอมาก โดยที่เป็นดาวก็ไม่รู้หรอกว่าแอนดรูหรือเทเลอร์ก็แอบมีความสัมพันธ์กับแพรพลอยด้วย จริงๆแล้วแพรพลอยเองเป็นคนเสนอตัวเข้าหาแอนดรูเอง หลังจากพบกันในคลับ โดยการแนะนำของเพื่อนสาวของแพรพลอยคนหนึ่ง แพรพลอยที่ต้องการ จะมีความสัมพันธ์กับแอนดรูเพราะต้องการจะเอาชนะเป็นดาวให้ได้ในทุกๆเรื่อง เพราะตั้งแต่จอห์น มาดูแลเป็นดาว ก็ ทิ้งเธอ ทำให้แพรพลอยเจ็บแค้นใจมากตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา รักในเรื่องเป็นดาวจึงเป็นเรื่องโกลาหลวุ่นวายเพราะเป็นรักแบบแย่งชิงไม่มีความจริงใจกัน สุดท้าย เป็นดาว ก็หนีกลับไปเชียงใหม่ กลับไปใช้ชีวิตที่บ้านนอกของตัวเอง รักที่แท้จริง ไม่มีรักไหน จะเท่ากับ รักของครอบครัวซึ่งมีคุณยายรออยู่ที่บ้าน ตอนจบของหนังเรื่องเป็นดาวทิ้งท้ายไว้เป็นปริศนาก็คือ ตัวเป็นดาว นั่งกินกาแฟที่ร้านกาแฟในเชียงใหม่ ก็ได้หันไปพบกับหนุ่มเซอร์คนหนึ่งชื่อเต๋อ หนีรักจากกรุงเทพโดยการปั่นจักรยานขึ้นมา แล้วทั้งสองคนก็พบกันหนังตัดไป จบตอนนี้ ซีรีส์ที่สาม
เป็นดาว เป็นดาวนี่คุณหายไปไหนเนี่ย คุณอยู่ไหนอะ เป็นดาวคุณเป็นอะไร คุยกับผมสิ คุณเป็นอะไรคุณก็บอกผม ผมเป็นห่วงคุณนะ เรื่องอะไรเป็นดาวผมไม่เห็นเข้าใจเลย คุณคุณหมายถึงอะไรคุณพูดกับผมสิ บอกผมมา ผมรักคุณมากนะเป็นดาว นี่คุณอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปหาคุณเดี๋ยวนี้ ผมจะไปหาคุณ คุณจะไม่ให้อภัยผมใช่ปะ
มันจบแล้วเทเลอร์
ไม่เป็นดาว คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอ มันจะไม่มีวันจบ จนกว่าผมจะบอกว่ามันจบ
แกจะทิ้งให้ฉันอยู่คนเดียวอีกแล้วเหรอ แกมาก็ไม่กี่วัน จะกลับอีกแล้ว <laughs> เอ๊ะแล้วไอ้คนที่มาจีบแกล่ะ ตอนนี้เป็นไงบ้าง
อืมเขาก็ดูแลหนูดีนะคะ
แต่ว่ายายว่าเขาอันนิสัยไม่ดีนะ
เธอรู้ไหม ว่าจอนอ่ะเขาเป็นของฉัน แล้วเธอมายุ่งอะไร
ฉันไม่รู้เขาเข้ามาเอง แล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรด้วย
เธอกล้าพูดเนาะ ฉันรู้นะว่าเขาว่าเจ้าชู้ แต่คราวเนี้ยเธอจำไว้แล้วก็แล้วกัน แล้วใส่หัวของเธอไปซะ
ฉันเป็นห่วงแกมากเลยรู้ไหม แกสบายดี ฉันก็ดีใจแล้ว กลับบ้านเรานะลูก ยายรออยู่ที่บ้านนะ
ซีรีส์ที่สาม Hipster in Square World Hipster แต่รูปกับชีวิตจริงในโลกสี่เหลี่ยม ตัวละครเอกคืออีฟ อีฟเป็นเด็กหัวนอกจบ high school จากอังกฤษ กลับมาเรียนต่อม.ศิลปากรเพราะอยากใช้ชีวิตคนเดียว เนื่องจากครอบครัวพ่อแม่หย่าร้างกัน ไปตั้งแต่เด็ก ไปมีครอบครัวใหม่ อีฟมีเพื่อนสนิทชื่อเต๋อ เป็นหนุ่มติสแตกคนหนึ่งที่แอบชอบอีฟแบบเอาเป็นเอาตาย เต๋อหวงห่วง อีฟมาก อีฟเองก็มีใจให้กับเต๋อไม่น้อย แต่ด้วยความติสจึงไม่กล้าที่จะรักใครอีก เพราะเห็นพ่อแม่ต้องเลิกลากันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้อีฟ กลัว อีฟได้แรงบันดาลใจจากเต๋อ ในการที่ทั้งคู่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในร้านกาแฟตามสไตล์ฮิปสเตอร์ของตัวเอง แรงบันดาลใจมาจากการแต่งตัวของอีฟนั่นเอง จึงได้กำเนิดแบรนด์เสื้อผ้าชื่ออีฟขึ้นมา ในงานเปิดตัวแบรนด์อีฟ เจนนี่ได้แนะนำนางแบบและนางแบบซึ่งนายแบบคือแอนดรู หรือเทเลอร์ในทีม B กับแพรพลอย มาเป็น finale ในการเดินแบบในการเปิดตัวของ สินค้าอีฟ จึงทำให้แอนดรู หรือเทเลอร์ ได้เจอกับอีฟในวันนั้น ซึ่งทำให้เต๋อเริ่มไม่ไว้วางใจผู้ชายคนนี้เอาเสียเลย สุดท้ายมาเรื่องจะเป็นอย่างไรเข้าไปติดตามดูย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับ
เต๋อ เคยได้ยินเรื่องก้อนหินสองก้อนปะวะ
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ เธอ
สวยว่ะ
ท้องฟ้านะ สวยดี
แต่มันยังไม่สุดอ่ะ
อะไรไม่สุดวะ
มันยังได้กว่านี้อีกอ่ะ
ได้อะไรวะ ยิบ คุยกับกูวะ
ไม่ได้แล้วว่ะ มันเคลื่อนไปละ กลับเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ยเดี๋ยว
นี่เราขึ้นมายังไงวะ
สนับสนุนโดย นาโนแพช
ลองพยายามอยู่หลายทางเพื่อจะมีตัวตนในสายตาแต่อาจจะใกล้ซะจนไม่สังเกตอาจจะใกล้ซะจนไม่พิเศษเธอคงไม่เห็นแววตาที่เอาแต่มองมันมองไปลึกซึ้งถึงการได้เป็นเจ้าของเจ้าของหัวใจเธอแม้เธอจะมองผ่านผ่านคนที่ใกล้เธอที่ใกล้เธอฉันคงจะใกล้เกินไปเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นรักที่มีล้นใจที่ค้นมาเธอคงมองข้ามไปถึงขนตาคงจะใกล้เกินไปจากสิ่งที่เธอมองหาทุกครั้งที่เธอหันมาฉันคงเป็นสิ่งที่เลือนลาง โอ้ ฉันคงเป็นสิ่งที่เลือนลาง ทนทำใจเป็นเพื่อนเธอต้องอดทนเพื่อให้เรายังได้เจอและคงเป็นได้แค่เพียงเพื่อนสนิทจะเป็นคนรักฉันคงไม่มีสิทธิ์มันผิดที่คิดเกินเลยไปกว่าที่ควรและมี สิทธิ์อะไรที่ใจมันคอยจะห่วงที่คอยขวางกันเวลามีใครมาใกล้เธอมันคอยจะเปลี่ยนไปเวลาที่เธอนั้นใกล้ใครไม่ผิดที่ฉันลืมฉันลืมมันไปว่าฉันควรฉันควรเป็นใครที่ต้องดีใจเมื่อเธอได้รักใครฉันคงจะไกลเกินไปเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นรักที่มีล้นใจที่ค้นมาเธอคงมองข้ามไปทั้งขนตาคงจะไกลเกินไปจากสิ่งที่เธอมองหาทุกครั้งที่เธอหันมาฉันคงเป็นสิ่งที่ไกลเกินไปเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นรักที่มีล้นใจที่ค้นมาเธอคงมองข้ามไปทั้งขนตาคงจะไกลเกินไปกว่าสิ่งที่เธอมองหาทุกครั้งที่เธอหันมาโอ้ฉันคงเป็นสิ่งที่เลือนลางโอ้ฉันคงเป็นสิ่งที่เลือนลางฉันคงจะไกลเกินไปเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นรักที่มีล้นใจที่ค้นมาเธอคงมองข้ามไปทั้งขนตา